พี่น้องคะ พอดี พอดีฝนตกนะคะ <laughs> มากินแซ่บๆร่วมกัน อืม สู้ชีวิตมาก อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้นุ้ยสิพามากินตำส้มตำตำไส้ค่ะพี่น้องตำไส้เด้อค่ะนี่ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ฝนตกปรอยๆอีกแล้วค่ะมาค่ะมากินนำนุ้ยค่ะ ต้องฝ่าวทำเวลาแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> ทุลักทุเลมากเลยจ้ามื้อนี้มาแซ่บๆค่ะ อืม เยี่ยมจังซี่เลยค่ะผักเฮาก็ยอดทานตะวันอ่อนนี่แหละค่ะมาค่ะแซ่บๆนำนุ้ยค่ะ พี่น้อง <laughs> ฝนตกค่ำ กินก่อน อืม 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 พี่น้อง ฝนมาแฮงฝนมาแล้วอืม อืม แซ่บๆ บรรยากาศทุ่งนาค่ะมื้อนี้ อืม อืม ฝนก็ย้อย <laughs> อืมตำตำไส้ตันเนาะค่ะเนาะอืม แซ่บๆค่ะ อืม ฝนตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ว่าพายุเข้า ผักนี่บ่มีหยังหลาย ยอดทานตะวันอ่อน อืม เผากินก่อนพี่น้อง ฝนตกห่ำค่ะ อืม แซ่บ ตำใส่หน่อไม้ อืม พี่น้องคะ พอดี พอดีฝนตกนะคะ <laughs> มากินแซ่บๆร่วมกัน อืม สู้ชีวิตมาก อืม ฝนตกก็กินเด้อค่ะพี่น้อง กินแบบสู้ชีวิตมากอีก <laughs> อืม อืม อยากได้ วิวบรรยากาศงามๆไปมาถ่ายทุ่งนา ฝนผัดตกริน <laughs> อืม อืม พี่น้อง อู้ ใจเราก็เป็นตาแซ่บ อืม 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 ถ้าเอาออกจั่งซี้ กินได้อยู่เดะพี่น้อง ขนาดพร้อมแต่ว่าฝนตกแรง อืม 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 อันนี้เนี่ย อืม บ่กางก็บ่ได้เนาะ เดี๋ยวหน้าเยิ้มแหมพี่น้อง <laughs> อืม ตำไส้ตันพี่น้อง ตำไส้ตันแซ่บๆค่ะ อืม อืมมาทางนี้สิลูกอย่ามายืนข้างหลัง อืมอืม อืม อืมน้องเอ้ย เฮ็ดบาปลูกบ่ ให้ลูกมันยืนกางร่มให้บัดนี้ ซั่วสิแล้วแต่ละคลิปเนาะ อือ อืม แซ่บๆกันเลยพี่น้อง
น้ำฝนตกเข้าไปในจานด้วย
อืม อืม มันตกไปเลย อืม อืม แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกรินฝนตกห่ำ อืมยังตันอยู่ไหมเหรอคะนี่บ่ได้อั่น ตัด มื้อนี้ว่าสิพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา งามงามบ่ค่ะ พี่น้อง ฝนพัดตกห่ำไหมคะ อืม เอาส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้นุ้ยก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลก์กดแชร์ให้นุ้ยแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ พบกันครับคลิปหน้าค่ะพี่น้อง